เอาครับไล่จี้เข้ามาเสียบด้วยซ้ายครับทางด้านพญาเม่นเสียบด้วยซ้ายอีกที
โอ้โหเมืองลาวเล่นงานบริเวณลำตัวเลยครับ โอ้จังหวะเสียบซ้ายของพญาเม่นเจอหมัดฮุกซ้ายเลยครับโอ้ย
โอ้ ย มาแต่ลุกเร็วครับ
อ่า
นี่เลยครับจังหวะก้าวมาแทงครับเมืองลาวแกเล็งอยู่แล้วครับ
โอ้โหรออยู่แล้วครับ อ่า ขยับเข้ามาเสียบด้วยเข่าซ้าย มาแล้วครับหมัดขวาของพญาเม่นเจอหมัดขวาของเมืองลาวโอ
โอ้โห มายังลุกครับยังลุกครับเอาละครับโอ้ฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งบวกอีกทีต่างฝ่ายต่างแลกต่างฝ่ายต่างสวนครับ
้ย
เอาละครับพญาเม่นออกมาหาจังหวะแล้วครับเมืองลาวไล่ต่อทุบลำตัวโอ้โห ล่วงเลยครับ
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for our main event tonight, guys. Thailand taking on Laos. Ladies and gentlemen, introducing first your Laotian warrior tonight, nineteen years of age and representing Kai Sansuk Gym. Ladies and gentlemen, put your hands together and welcome เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมน
Ladies and gentlemen, introducing a Laotian warrior fighting out of the blue corner. He representing Thai San Suk Gym. nineteen years of age, เมืองลาว ปุ๋ยโฟร์แมน And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Sakao province, nineteen years of age, training at Sit Lom Nao Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for พญาเม่น ศิษย์ลมหนาว
พ่อแม่พี่น้อง กำลังใจวัยรุ่นไทยหน่อยสิ Ladies and gentlemen, your young Thai fighter tonight, representing Sakao Province พญาแม่นศิษย์ลมหนาว
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับพญาเม่นศิษย์ลมหนาวครับจะเจอกับเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนนักชกจากสปปลาวผลผลิตของค่ายมวยแสนสุขยิมครับห้าสิบสี่กิโลกรัม
เอาละครับอีกหนึ่งนักชกจากสปปลาวครับเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมน นักชกในมุมน้ำเงินครับชื่อจริงชื่อนายเพชรดอนสวัสดีครับปัจจุบันในวัยสิบเก้าปีสูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรฝากผลงานเอาไว้ในสามฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งจากค่ายแสนสุขยิม นี่คือเพื่อนร่วมค่ายของทางด้านเพชรพลังพลสอสมบัตินะครับที่แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ไปครับส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับพญาเม่นศิษย์ลมหนาวครับนายภูวดลบานสุขุม นักชกจากอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วในวัยสิบเก้าปีเท่ากันสูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรสามฟอร์มหลังชนะหนึ่งแพ้สองจากศิษย์ลมหนาวที่ระยองครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่เอกนำรายการกลับพริบตาไม่ได้ครับจอมบูจอมตะลุยครับ เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนกลับมาอีกครั้งครับ และกรรมการผู้ชี้ขาดครับดรนาคินคำศรี
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปเริ่มมวยคู่เอกประจำรายการครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารหนุ่มไฟแรงผู้นำพาวงการมวยไทยไปสู่ระดับโลกท่านประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยคุณอาศิระต่อเจริญสุข Ladies and gentlemen, please welcome Max Muay Thai President Mister อาศิระต่อเจริญสุข คุณอาศิระครับจะขึ้นมามอบเหรียญที่ระลึก Max Muay Thai ให้กับนักชกมวยคู่เอกประจำรายการครับ Mister อาศิระ will be giving Max Muay Thai medal for the fighters of the main event. เอาขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณอาศิระโตเจริญสุขครับ And now let the main event begin.
และเวลาที่ท่านผู้ชมทุกท่านรอคอยเดินทางมาถึงแล้วกับคู่เอกนำรายการครับ
นี่แหละครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับพี่หนครับระหว่างทางด้านเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนกับพญาเม่นศิษย์ลมหนาว
อืม ประเภทบูสู้ทรหดแล้วครับเมืองลาวนั่นแหละครับเทรนเนอร์คู่บารมีครับขึ้นไปถอดมงคลให้
นี่คือมิตรใหม่สอรุ่งนครครับ
ในขณะที่พญาเม่นนั้นได้คุณณรงค์ศิษย์ลมหนาวแล้วครับหัวหน้าคณะนั้นขึ้นไปถอดมงคลให้กับศิษย์หลัก
เอาละครับ มันแน่ๆครับยี่ห้อเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับ
พญาเม่นนั้นฟอร์มสดมาตลอดครับก่อนที่มาจะสะดุดแพ้กับยุทธพงศ์ มิตรไทยยิมครับ
เอาละครับยกแรกครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วครับอย่ากลับพริบตา
เมืองลาวนั้นเบียดเข้าหาทันทีแล้วพยายามถีบซ้ายเจอสวนด้วยหมัดก็เติมด้วยแข้งซ้ายเลยครับ พญาเม่น แม่เม่นอย่างเดียวนี่เขาบอกว่า ยังมีพิษส่งหลายกาจแล้วครับนี่เป็นพญาเม่นด้วยครับ
เอาละครับหยอกล้อกันก่อนครับโอ้โหฟันด้วยศอกขวานี่ครับท้าทายเลยครับ
อืม
เรียกว่าท้าทายอำนาจมืดครับ
โอ้ เมืองลาวนั้นประเภทยิ่งเจ็บยิ่งเดินเลยครับ ขวางซ้ายหน้าครับพญาเม่นเมืองลาวขยับเข้ามาพยายามจะสร้างจังหวะกับตัวเองแล้วเมืองลาวขยับถีบซ้ายเกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายหน้า
ไปยืนรอไม่ได้ครับพญาเม่นแกเป็นประเภทอาวุธคมครับ เมืองลาวเล่นงานไปที่เหนือหัวเข่าทางด้านซ้าย แล้วถีบด้วยซ้ายครับ
อืม ขยับเปิดเกมวางแข้งซ้ายเลยครับเมืองลาว
เอาละครับไล่จี้เข้ามาครับ ทำเอาไว้ถีบที่หน้าขาเอาคืนเกี่ยวรถดีครับหน้ากำปั้นขวาตรงครับเล่นงานเข้าไป
อืมประเภทถอยหลังหกล้มแล้วครับเมืองลาวต่อยทุกครั้งนี่ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะครับน่าดุเดือดแฟนมวยถูกใจทุกครั้งเลยครับเมืองลาว
นี่นะครับ เล่นงานซ้ำเข้าไปที่เดิมครับเหนือหัวเข่าซ้ายครับของธนาพญาเม่น ไล่ตอนเลยครับเมืองลาว
พยายามจะถีบซ้ายไว้ครับ ถีบขวา แล้ววางแค่ขวา พญาเม่นพยายามจะสวนด้วยหมัดหนึ่งสอง
พยายามจะสวนแหละครับนะครับเมืองลาวยังไม่ไปขยับครับ ซ้ายหน้าของธนาพญาเม่น เมืองลาวง้าง ต้องวนออกมาก่อนครับ นี่แหละครับไม่ประมาทครับอุ้ยเมืองลาวหวดด้วยแข้งขวาฝังเข้าไปที่บริเวณลำตัว
พยายามจะถีบซ้ายนำร่องมาก่อนครับเมืองลาวขยับวางแข้งขวาแล้วพยายามจะสวนด้วยหมัดอาแล้วครับเกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยหมัดขวาครับเมืองลาว
จังหวะฝีมือกับมวยบู๊ครับ พญาเม่นพยายามจะดึงจังหวะรอเหมาะเหมาะครับ ไม่ชัดไม่ออกครับซ้ายหน้าอีกครั้ง
เมืองลาวเบียดเข้ามา พญาเม่นฟันด้วยศอกซ้าย ปักด้วยศอกซ้ายอีกแล้วครับพญาเม่นทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
เมื่อสักครู่นี้เอานวมเช็ดเช็คบาดแผลครับยังไม่แตกนะครับ
พยายามจะเน้นที่ศอกขวาแล้วก็พญาเม่นเจอแข้งขวาสวน เมืองลาวเบียดเข้ามาถีบซ้ายไป
เอาละครับเสียบเลยครับทางด้านเมืองลาวเอาละครับพญาเม่นตีคืนเมืองลาวล็อกล่างแล้วเหน็บด้วยเข่าขวาครับ ไม่ต่อเนื่องแยกออกมา ไล่ต่อครับ แม่แกชิงจังหวะโชว์แสงยานุภาพก่อนเลยครับทางด้านเมืองลาว
พยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาแล้วก็พญาเม่นแต่เมืองลาวไม่หลวมครับ พยายามโยกเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายเลยครับพญาเม่น
เอาละครับกำปั้นหนึ่งสองของพญาเม่นครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
เดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับนี่เป็นคู่เอกนำรายการครับเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับนักชกขวัญใจของแฟนๆวันนี้เจอกับพญาเม่นศิษย์ลมหนาวแล้วครับ
ต้องบอกว่าเปิดเกมตามสไตล์ของเขาแหละครับทางด้านเมืองลาว ดูครับจังหวะปักด้วยศอกโอ้โหแกง้างมาจากจังหวัดปากเซที่สปปลาวนู่นเลยครับ
โอ้ย
นี่ครับพยายามจะตวัดก้านคอครับเอาละครับยกที่สองครับ
เมืองลาวทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้พยายามพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเมืองลาวล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวา เอาละครับล็อกในได้พยายามจะใช้เหลี่ยมครับพญาเม่น
นี่แหละครับได้เหลี่ยมครับหักแล้วตีตามเข้าไปครับ นะครับไล่จี้เข้ามาเสียบด้วยซ้ายครับทางด้านพญาเม่นเสียบด้วยซ้ายอีกที
อือหือ โอ้โหเมืองลาวเล่นงานบริเวณลำตัวเลยครับ โอ้จังหวะเสียบซ้ายของพญาเม่นเจอหมัดฮุกซ้ายเลยครับโอ้ย
โอ้ มาแต่ลุกเร็วครับ
อ่า
นี่เลยครับจังหวะก้าวมาแทงครับเมืองลาวแกเล็งอยู่แล้วครับ
โอ้โหรออยู่แล้วครับ ลูกอย่างนี้นั่นแต่ในอดีตนั้นเคยสร้างประวัติศาสตร์มาแล้วครับจังหวะเสียบซ้ายแล้ว ฮุกซ้ายครับ
เอาละครับวางด้วยซ้ายหน้าครับทางด้านพญาเม่นเมืองลาวค้ำไว้พญาเม่นแทงด้วยซ้ายกระชากมาแม่ยังไม่ได้ครับ
โอ้โหพยายามจะขวางหน้าแล้วครับเมืองลาวพยายามมาถึงตบด้วยฮุกซ้าย ดูครับ สปีดการออกอาวุธของแกนี่ไม่ธรรมดาครับเมืองลาวเกี่ยวได้แล้วพยายามจะคืนด้วยแข้งขวา
เอาละครับ ซ้ายวัดระยะฮุกซ้ายมาเจอหมัดขวาคืนแล้วเสียบด้วยซ้าย เอาละครับเดือดแล้วครับ
โอ้พญาเม่นก็ปักหลักแรกแล้วครับเมืองลาวทีบซ้ายขยับเข้ามาพญาเม่นพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวา
มาต้องเอานวมเช็ดแผลอีกแล้วครับมาศอกขวาของธนาพยาแม่นครับเสียบด้วยขวาอีกทีแทงด้วยซ้ายบ้าง
โอ้พยายามเอาแล้วครับจังหวะเสียบเจอฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับเมืองลาว
เอาละครับเสียบด้วยซ้ายมาเมืองลาวกระแทกซ้ายวัดระยะ วางด้วยแข้งขวาครับ
อืม
ไล่ตอนต่อครับเอาละครับจับนายตี ได้กันคนละทีครับ
อืม พยายามจะเล่นเกมตลอดเลยครับเมืองลาวขยับเข้ามา วางแข้งขวาพญาเม่นสวนด้วยแข้งขวาคืน เมืองลาวเสียบด้วยเข่าขวาพญาเม่นพยายามจะเสียบซ้ายเมืองลาวเสียบขวาคืน
เอาละครับพยายามจะกระชากหักมาไม่ลงครับ แต่บริเวณหน้าผากทางด้านซ้ายบวมปูด้แล้วครับพี่อ้นครับ
โอ ย เอาละครับมันยังไม่แตกครับแต่ยังบวม ขยับเข้ามาเมืองลาวพยายามจะต้อนครับวางแข้งขวาพยายามจะเสียบซ้ายคืนตบด้วยฮุกซ้ายเลยเมืองลาว
เอาละครับตีเข้ามาว่าเป็นประเภทบ้าพลังครับทางด้านเมืองลาวยิ่งโดดยิ่งเดินครับ
อืม โอ้โห นี่แหละครับตบด้วยฮุกซ้ายอีกแล้วแล้วขวางหน้าตีด้วยเข่าขวาและเททิ้งเลยครับ
เอาละครับได้หลักได้เหลี่ยมไปครับจังหวะนี้พญาเม่นจับจังหวะ พยายามจะหาช่องอยู่นะครับ
เมืองลาว
แม่ก็เริ่มแหยงเหมือนกันครับจังหวะดักแทงครับเพราะว่าเมืองลาวนั้นมีฮุกซ้ายหล่อสวนอยู่ครับ
อืมขยับทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัวเต็มตบด้วยฮุกซ้ายอีกแล้วครับจังหวะแทงเข่านี่ก็ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วดูครับวงในแกขวางหน้าอยู่เลยครับ
นี่แหละครับไม่ทันขาดคำครับมาทันทีนะครับฮุกซ้ายของเมืองลาวฮุกซ้ายตัดลำตัว
ตบด้วย โอ้โหดูครับจังหวะฮุกซ้ายแล้วขวางหน้าเทียบด้วยเข่าขวาเลยครับ
เอาละครับโอ้ยิ่งชกยิ่งคึกครับแล้วหมดยกที่สองครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับยกที่สองนี่ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับนี่แหละครับแล้วโหนกตรงบริเวณหน้าผากทางด้านซ้ายของทางด้านเมืองลาวบวมปูดเลยด้วยพิษศอกครับของทางด้านพญาเม่นเล่นงานเข้าไป เดี๋ยวต้องดูภาพช้ามีช็อตเด็ดๆหลายช็อตเหมือนกันครับโดยเฉพาะฮุกซ้ายของเมืองลาวครับ นี่ครับพยายามจะก้าวแทงกันสวนเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหล้มทั้งยืนครับนี่ครับ พยายามจะแทงซ้ายครับแต่เมืองลาวสวนครับ
อืม
ฮุกซ้ายดักเอาไว้ครับ
โอ้แม่นจริงๆครับจังหวะฮุกซ้ายของเมืองลาว
และนี่ครับศอกซ้ายดอกนี้แหละครับเป็นศอกขวาครับที่เล่นงานทางด้านเมืองลาวถึงกับหัวโนหัวปูดเลยครับ
เอาแล้วก็ว่ากันต่อยกที่สามครับวงในขวางและตีด้วยเข่าขวาเลยครับเมืองลาว
มาครับแยกออกมาโดยดรนาคินคำศรีครับ ตบด้วยฮุกซ้ายอีกครั้งทิ้งด้วยหมัดขวา พญาเม่นพยายามจะเน้นที่วงในแล้วแหละครับ
พยายามจะดับเครื่องชนเลยครับ ขยับเข้ามาเสียบด้วยเข่าซ้าย มาแล้วครับหมัดขวาของพญาเม่นเจอหมัดขวาของเมืองลาวโอ
โอ้โห มายังลุกครับยังลุกครับเอาละครับโอ้ฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งบวกอีกทีต่างฝ่ายต่างแลกต่างฝ่ายต่างสวนครับ
้ย เอาละครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาครับพญาเม่นเจอฮุกซ้ายของเมืองลาวเมืองลาวก็ไม่หนีครับพญาเม่นพยายามจะปักศอกขวาเมืองลาวหวดด้วยแข้งขวาคืนทันที
เอาละครับพยายามจะตัดลำตัวฮุกซ้ายแล้วล็อกล่างหักมาไม่ตีครับมา พยายามจะล็อกล่างครับทางด้านเมืองลาว
โอ้โหเบียดเข้ามาทีบเกี่ยวได้พยายามจะสวนด้วยศอกเมืองลาวเกี่ยวได้ขยับเข้ามาอ่าดูครับทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวและสลับด้วยฮุกซ้ายครับ
โอ้โหเอาละครับพญาเม่นพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเมืองลาวดึงจังหวะได้และเดินหน้าต่อครับ วางแข้งแรกกันทิ้งด้วยหมัดตามโดนศอกสวนอีกแล้วครับ
ขยับมาเมืองลาวล็อกในได้คนลงมาเสียบด้วยเข่าขวา
เอาละครับพญาเม่นออกมาหาจังหวะแล้วครับเมืองลาวไล่ต่อทุบลำตัวโอ้โห
โอ้ ย
ล่วงเลยครับ
โอ้
โอ้โห
อื
ไส้แตกหรือเปล่าครับจังหวะนี้
ม โอ้ โหสองแรงบวกครับ อ่า
โอ้เมืองลาวแกมุดเลยครับมุดและก็ทะลวงเลยครับด้วยกำปั้นขวาตรง
อืม โดนหน้านี่ไม่เป็นไรครับแต่บอลโดนลำตัวนี่โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับเออ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆครับจังหวะนี้เป็นช็อตที่สวยครับจังหวะทางด้านพญาเม่นพยายามจะสวนด้วยศอกขวานะครับ
อืม
โอ้เมืองลาวแกล้วงเลยครับ ดึงจังหวะก้มหลบแล้วทุบมาด้วยขวาตรงครับแลกเข้าไป โอ้ เก็บคองอเข่าไม่ทันเลยครับทางด้านพญาเม่น
โอ้สวยจริงๆครับดอกนี้
โอ้ดูภาพช้าดีกว่าครับนี่ครับ
โอ้โห
ดาบแรกที่เตือนมาก่อนครับพยายามจะทุบพยายามจะแลกกันนี่ครับโดนอีกช็อตหนึ่งครับ ทุบด้วยหมัดขวาครับเปรี้ยงเข้าไปครับ มาถึงกับเซครับแต่ลุกขึ้นมาไวและจังหวะนี่ครับสวนเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหขวาอัดลำตัวเข้าไปครับ
อื แกมุดเข้าไปต่อยเลยครับดูครับจังหวะ
ม้วน ม้วนหน้าเลยครับทางด้านพญาเม่น
พญาเม่นนั้นรอฟันด้วยศอกขวาดูครับแต่หมัดนั้นถึงก่อนเลยครับ
โอ้เปิดช่องที่บริเวณลำตัวครับแล้วเมืองลาวแกมุดเข้ามายิงเลยครับ อัดเข้าเต็มหน้าท้องครับปิดฉากไปครับไปบนเวทีครับ
เด็ดมาก Ladies and gentlemen, before we announce the winner, let's check out our excitement thermometer.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. Bonus for blue and red corner.
แม็กซ์มวยไทย Mobile App
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner, เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมน
Fight Super Bonus.